รู้แล้วตู่ไปไหนหลังโซเชียลประกาศตามหาปมน้ำท่วม สืบเนื่องจากประเด็นน้ำท่วมที่จังหวัดสมุทรปราการทำให้โลกออนไลน์ต่างถามหาตู่นันทิดาแก้วบัวสาย นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดจังหวัดสมุทรปราการ ว่าเธอนั้นหายไปไหนจนถูกพูดถึงจนมีแฮชแท็กตู่ไปไหน ล่าสุดผู้สื่อข่าวรายงานว่าพบความเคลื่อนไหวนายกตู่เมื่อวันที่หนึ่งกันยายนที่ผ่านมานำสมาชิกสภาอบจและทีมงานสมุทรปราการก้าวหน้าลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนในหมู่บ้านเมืองเอกตำบลบางปูใหม่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้ชาวบ้านโดยนำถุงอาชีพกว่าห้าร้อยชุดมอบให้ชาวบ้านบรรเทาความเดือดร้อนนางสาวนันทิดากล่าวว่าสองวันที่ผ่านมาทางทีมงานสจและทีมอบจได้ลงพื้นที่หมู่บ้านแห่งนี้ซึ่งขณะนั้นน้ำท่วมสูงระดับเอวแต่ก็ลดลงแล้ว แต่ก็ต้องรีบระบายน้ำช่วงนี้คาดว่า สองถึงสาม วันนี้อาจมีฝนตกลงมาอีกทั้งนี้ครั้งแรกที่ทราบว่ามีฝนตกลงมาอย่างหนักก็ได้ส่งทีมสอบจ พร้อมหัวหน้ากองช่างซึ่งจะมีความชำนาญในเรื่องการสูบน้ำลงไปพื้นที่ก่อนเลยซึ่งเหตุการณ์ในนิคมอุตสาหกรรมบางปูได้ส่งรถบรรทุกขนาดใหญ่เข้าไปช่วยขนของเพื่อถ่ายอพยพคนออกมาจากด้านนอกซึ่งวันนั้นเป็นวันที่ฝนตกลงมาอย่างหนักและมีปริมาณน้ำท่วมสูงมากแต่ก็ได้มีการช่วยเหลือเบื้องต้นไปก่อนแล้วนางสาวนันทิดากล่าวอีกว่าการลงมาพื้นที่หมู่บ้านเมืองเอกครั้งนี้จะเห็นได้ว่ามีรถสูบน้ำระยะไกลที่ทางอบจจัดมาให้ทั้งหมดหกคันเพื่อเร่งสูบน้ำออกจากหมู่บ้านให้มากที่สุดและจะส่งรถสูบโคลนมาทำการสูบโคลนในท่อระบายออกในช่วง สองถึงสาม วันที่ผ่านมาและมีการประสานงานกับกรมชลประทานให้เร่งช่วยระบายน้ำพร้อมทั้งระดมหน่วยงานต่างๆให้มาช่วยกันซึ่งทางอบจก็พยายามทำงานให้มากที่สุดเพื่อให้สถานการณ์นั้นคลี่คลายนายกตู่กล่าวว่าส่วนกระแสโซเชียลถามหานันทิดาไปไหนนั้นยืนยันว่าเราวางแผนทำงานส่งทีมงานลงพื้นที่พร้อมเครื่องจักรและผู้ชำนาญเรื่องระบบน้ำมาช่วยเหลือตั้งแต่วันแรกจากนั้นก็ประสานงานไปยังหน่วยงานต่างๆและประเมินสถานการณ์ดูแลเรื่องการประสานงานหน่วยงานอย่างที่บอกเราพยายามทำหน้าที่ของเราให้มากที่สุดตามอำนาจหน้าที่ของเราและคอยสนับสนุนในเรื่องต่างๆให้ทุกหน่วยงานประกอบกับช่วงนี้ช่วงเร่งฉีดวัคซีนป้องกันโควิดรวมทั้งเรื่องน้ำท่วมต้องดำเนินการไปพร้อมกันได้มีการสั่งการพร้อมประสานงานกันตลอดเพราะเราห่วงใยพี่น้องประชาชนยืนยันว่าทำให้ดีที่สุดตามอำนาจที่มี